สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเที่ยววัดไทยในมาเลเซียนะคะ ตามมาเลยค่ะ นครวัดไทยในมาเลเดี๋ยวจะแวะซื้อดอกไม้ก่อนนะคะ นี่เป็นร้านดอกไม้นะคะ ที่ขายในหน้าวัดนะ ก้านละ2 บาท เราต้องซื้อดอกไม้ไปไหว้พระ คนค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้เพราะว่าเป็น วันตรุษจีนนะคะ ก็มีการตรวจคัดกรองด้วยนะคะ คือบรรยากาศนะคะ วัดไทยก็จะ จัดให้ไหว้ ในเทศกาลตรุษจีนนะคะ คนค่อนข้างเยอะนิดนึง นี่คือบรรยากาศภายในโบสถ์นะคะ คือประธานประจำโบสถ์ Daddy, we go pay there first. นี่เป็นโบสถ์พระนอนนะคะ
Go take photo. Go take photo with mommy.
ความหมายของ องค์พระนอนคือ ให้เราปล่อยวางนะคะ ไม่ยึดติดกับอะไรนะคะ ก็จะมีตู้เซียมซีด้วยนะคะ นี่คือองค์พระนอนประจำวัดนี้นะคะ เราจะมาไหว้พระพรหมนะคะ นี่เป็นพระพรหมสี่หน้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะข่าวไหว้พร เรื่องการงานนะคะ ให้ ราบรื่นผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ทางวัดก็จะตกแต่งด้วยเทศกาลตรุษจีนนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะคะ อันนี้ส่วนที่สอง เราต้องไหว้ ครบทุกหน้านะคะ ครบทุกสี่ทิศนะคะ ทิศที่สามนะคะ อันนี้ทิศที่สี่นะคะ อันนี้เป็นตะเกียงน้ำมันนะคะ ตะเกียงต่อชีวิตนะคะ เราก็จะมาทำบุญตะเกียงกันนะคะ ก็จะมีหลายขนาดนะคะ ราคาก็ต่างกันไปนะคะ พอเราได้ตะเกียงแล้วเราก็ไปจุดไฟค่ะก็มาตั้งตรงจุดนี้นะคะ เราสามารถเลือกที่ตั้งได้เลยนะคะ ว่าจะตั้งตรงจุดไหนนะคะ
You can
ฮะอ๋อ Go na, go put then put inside. Inside.
แม่กันละกันละกัน
อันนี้คือโบสถ์ พระ แห่งความสุขนะคะ คนจีนเขาเรียกว่า Happy God อันนี้ภายในโบสถ์นะคะ เราจะมาขอพรนะคะ ให้ครอบครัวเรามีความอุดมสมบูรณ์ พูนสุขด้วยอาหารข้าวปลาอาหารโชคลาภ มีเงินมีทองนะคะ ประจำวันเกิดแต่ละวันนะคะ จะมีพระแก้วมรกต นี่เป็นพระแม่นางกวักนะคะ กวักเงินกวักทองกวักโชคกวักลาภกวักชักทรัพย์สิน กวักความสุข ค้าขายร่ำรวยนะคะ พระธุดงค์พระธุดงค์ นี่เป็นที่ขอพรที่สุดท้ายของวันนี้นะคะ วันนี้จะรวมพระพุทธรูปทุกๆอย่าง เอาไว้ที่นี่เลยนะคะ แต่ละองค์นะคะ รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ที่นี่เลยนะคะ ของพี่น้องชาวไทยพุทธ นี่ก็เป็น หนังสือสวดมนต์ที่ทางวัดเขาแบ่งปันกับพี่น้องชาวพุทธนะคะ ใครอยากได้ก็มาหยิบเอาไปอ่านได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้แล้วค่ะสำหรับการทำบุญที่วัดไทย ยังไงขอตัวไป สวดไหว้พระสวดมนต์ขอพรก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ